อยากจะเจอจริงๆอ่ะเอ้ย
นั่นน่ะ
ครับ
สองสามเอา
พูดไอ้ก๊อฟยิงคนยอมแรกไอ้ย่าไอ้บดบด
เดี๋ยวปุ๊ด เก่าเนี่ยเก่าเนี่ยเก่า
อยากจะเจอมานานเหมือนกันละไอ้พวกที่มันปากดีเนี่ยว่าว่าวมันเก่งว่าว่าวมันแบบขึ้นดีๆแล้วก็แบบอยู่นิ่งๆอ่ะอยากจะเจอเหมือนกันวันเนี้ยเออ
รอดูเลย
สวัสดีครับพบกับช่องแมงโงกสตูดิโอนะครับผมครับวันนี้นะครับหลายคนก็คงจะรู้แล้วนะครับว่าเราจะมาทำอะไรกันนะซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาทำการนะครับ
นักว่าว
ปล่อยว่าวนะครับซึ่งมันไม่ใช่เป็นการปล่อยว่าวธรรมดานะคือเราจะทำการนะครับเล่นว่าวแบบให้เชือกมันปันกันแล้วก็จะทำให้ว่าวฝ่ายตรงข้าม
แฟนก่อนนี่เนาะ
<laughs> มันตกว่าวมันตก <laughs> โอเคหลายคนอาจจะไม่เข้าใจก็คือเหมือนคล้ายๆกินหางเล่นกินหางกันนะเออซึ่งก็เดี๋ยวไปติดตามดูกันแล้วกันว่าจะ รอดหรือว่าจะล่วงนะครับผม <laughs> รับรองครับงานนี้นะครับคนแถวนี้เนี่ย ล่วงแน่นอน
มาเตอะมาเตอะ
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเนี่ยครับไอโหนดแห่งวัดบกมองนะครับผมนี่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 
นี่ขวา นักตะกำจื่อน่ะ
<laughs> ไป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  แล้วเว้ยติดละ อยากจะเจอเหมือนกันไอ้พวก ว่าวกระโปกกระโปกอะ โอ้ลมโคตรแหงเลย ลมบนโคตรแหง เอาแล้วเงาแล้วปรากฏนั่นลุนโคตรแหง ว้าวไอ้กาก
ตะวัน มากำไอ้กับเนาะ
ขึ้นแล้วเว้ย
เออน่ะ
ขึ้นแล้วเว้ยหมดหมดหมดพี่ ขึ้นแล้วอ่ะครับอยากจะเจอจริงๆอ่ะเอ้ย
เต้นแน่
ครับ
มาเต้นแน่
เงาแล้วปรากฏนั่นลุนโคตรแหง
ตะวัน มากำไอ้กับเนาะ
นี่นี่นี่มาดูตรงนี้เออนี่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 เย็ด เป็นงานสุดยอดเลย ว่าให้มันตึงสุดยอดอยู่แล้วเนาะ ไปดูว่าคนกักดีกว่าไป ไปดูว่าคนกักให้ติดก่อน
เอาแล้วก็บอกนะ หนึ่ง สองสามเอา
เออเออเออแขวนคอตายแล้วแขวนคอตายแล้วเปล่าเนี่ยมาแขวนคอตายแล้ว แขวนคอตายแล้ว พวกคนนิ่งอ่ะพอแล้วคนนิ่งอ่ะว่าสมดุลนะ ใครเป็นคนทำว่าว่าเก่งขนาดนี้จังเลยอ่ะ
สต๊กเนาะสต๊กเนาะ
พี่เหรอ
สต๊กสต๊กก็เจียกมัดมาแล้วก็สต๊ก
อะไรยัง อะไรยังว่าของทิ้งจัดการก้าของเกี่ยวยัง
เออเร็วๆหยิบละ
สตุกจะไร ก็อือก็ภูมิแมงงกก็ปล่อยได้แบบสำเร็จแล้วนะนี่มาดูว่าวของผมกันหน่อย นี่แบบนิ่งกริบอะครับนี่โอ้โห ดูดูดูนิ่งกริบเลย ไม่มีอะไรสะทกสะท้านว่าวพลาสติกของผมได้อะแต่ดูนะเขากำลังจะปล่อยนะนั่นนั่นเอาแล้ว
เฮ้ยเง่าของแท้เลยเนี่ยเง่าของแท้เลยเนี่ย
เออ อ่าขึ้นว่ะ ขึ้นว่ะเฮ้ยขึ้นเว้ย ขึ้นว่ะ ขึ้นว่ะ
ลมไปไหนหมดเหรอ
ลงมาแม่ โอ้ยติดลมแล้วเว้ย ดูดิดูดิให้ผมแบบมาปล่อยให้อ่ะดูดิน่ะมันไปชักว่าวผมนู่นน่ะโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย
คนน้องคนลวก
อืมมาได้ละแกอ่ะไปเขาจะไปหาแม่เดี๋ยวจะปล่อยให้ดู แบบคนโหดก็ทำอะไรก็โหดเนาะ ไปไปเขาจะไปหา อีกนิดนึงไอ้จะได้ โอ้ปูดปูดไอ้ก๊อฟยิงก็จอมแรกไอ้ย่าไอ้มดมาไทย
ยังปูด ยังปูด ว้าวไปเก็ตเตะแตะ
โอ้โหท่านผู้ชม ไอ้ก๊อฟทำจับว่าวผมแป๊บเดียวนะครับผมว่าวผมโดนสังหารเลย เชือกขาดนะครับตกไปข้างล่างตอนนี้ไปไปมามา ว่าวเรารับข้อแทนมัน เอา ไปไป เออสวยนะครับนู่นอยู่ตรงนู้นว่าวเรา เราจะเอายังไงนะมันสูงจริงๆโอ้ยคุณได้คุณได้คุณได้ได้ครับครับท่านผู้ชมตอนนี้หลายคนคงจะได้เห็นแล้วนะครับว่าว่าวของเราติดอยู่
ตรงนั้นครับ
ตรงนั้นครับ <laughs> แล้วใครจะเป็นคนไปเอา <laughs> ผมเองอะครับมามาลุ้นกันว่าจะรอดหรือจะร่วง ไปไปมามาไม่ได้ไฟกันสักกำ
ขี้มูกดัง มาล่วงแล้ว
<laughs> มันล่วงแล้วนะว่าผมเองโอ้โห
เออ
ไปตอนนี้เข้าไปตรงไหนวะที่มันไม่มีหนามตรงนี้แล้วกัน
เอ อ
ท่านผู้ชมมันล่วงลงมาแล้วเอาหมด ดีเลยเราไม่ต้องเสียเลยเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นกันแล้วอ่ะกำกล้องกำกล้อง ให้ขึ้นนี่หน่อยหนึ่งก็ได้ อ่ะ
อืม
แผ่นมันมีก็แบบ อ่ะจับจับ
นี่ครับ มา ไม่ล่วงได้โฉย
ลง คนนี่แหละจะล่วงนะ เกือบไหมเกือบไหมโอ้ย โอ้ย
ยกคนนี้ให้พูดมาเลย
โอ้ย ยังไงวะเออเออเสียดายเจ็บแต่ ว่าวเราตกนะครับท่านผู้ชมโอ้ยแต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นว่าวพลาสติกนะถ้าเป็นว่าวกระดาษแก้วเรียบร้อยเลยนะโอเคไปตอนนี้เดี๋ยวผมจะออกไปจากที่นี่แล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันว่าจะมีลมเล่นว่าวจะได้แข่งว่าวต่อหรือเปล่านะไป ไปกันเลยดีกว่า ครับท่านผู้ชมก็แบบว่าเอ่อผมสรุปแล้วนะครับ อื
ที่งกขี้ควายนะครับ
ม ว่าวไข่จานหืมว่าวไข่จาน
ว่าวคิงจ้ะ
ว่าวคิงเนี่ยกะบ่ขึ้นแน่
ว่าวคิงกับปุดอะ
ว่าวบ่ขึ้นล่อคิงกะทำพิษอะเนาะเอออ่าอันนี้ว่าวน้องอิงนะไหนดูว่าวน้องอิงหน่อยนะ นั่นอยู่บนปลายฟ้านู่นแล้วเพราะว่ามันเป็นกระดาษแก้วเนาะอ่าลมลมข้างล่างมันไม่ค่อยมีแล้ว ก็สงสัยแล้วเราน่าจะปิด อี พี นี้ไว้เพียงเท่านี้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่าว่าวแบบนี้เนาะพลาสติกแบบนี้มันต้องใช้ลมมากๆเนาะแล้วลมไม่มีนะ ลมไม่มีเนาะ อืมลมมันไม่จอยแล้วเนาะ <laughs> เราต้องรออีกอ่าวันถัดไปเลยนะซึ่งก็มันคงจะเป็นไปไม่ได้ที่เราจะแข่งกันแล้วนะก็ไว้ อี พี หน้าแล้วกันเนาะไว้ไว้ อี พี ต่อๆไปถ้าเกิดว่าใครชอบอยากให้คู่นี้มาชิงกันอีกนะเดี๋ยวเราจะต้องทำแน่นอนแต่วันนี้เราถ่ายทำสถานการณ์มันไม่ดีเนาะก็คือลมนั่นเองมันไม่เป็นใจเท่าไหร่เนาะโอเคงั้น อี พี นี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe
ให้ช่องแมง
งอกสตูดิโอ
อะไรอะไรงอกสตูดิโอนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับงั้นวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมไป